ตอนนี้นะครับเราก็ได้ออกจากถนนปูนตรงนั้นแล้วนะครับ ก็มาเจอถนนดำนี่นะฮะ เส้นทางตรงนี้นะครับผมก็ ไปออก แหลมงอบเหมือนเดิมนะครับ กับทางที่เรามานะฮะก็เหมือนเวียนรอบเนี่ยเวียนจงกรมไปเลย นะครับ ดีนะฮะที่ได้เจอคนหมู่บ้านแถวนี้นะครับเราได้สอบถามเขานะครับ ตอนนี้นะฮะฝนก็เริ่มปล่อยลงมาอีกแล้ว ฮะ <laughs> ดีนะครับ ตอนนี้ เรากินข้าวมาก่อนแล้วพักนั้นนะฮะ ถ้ายังไม่ได้กินข้าวนี่ผมว่า แย่เลย นะครับ นี่พี่อ้วนเรา อยู่ข้างหลังนะฮะ ผัดกันลากครับไปเรื่อยๆไม่ต้องด่วนไม่ต้องรีบร้อนครับวันนี้ว่างกันทั้งวันแน่นอน นะฮะ ลมดีเนาะพี่อ้วนเนาะ แล้วยิ่งลงเนินอย่างนี้ด้วยลมซัดอู้เลย ครับแต่ตอนนี้นะฮะก็แวะ ซื้อชานมไข่มุกนะครับผมเพิ่ม พลังหน่อยนะครับผม เหลืออีกประมาณกี่โลครับพี่อ้วนอีก ประมาณ20-30 โลก็ถึงบ้านแล้วเนาะ ประมาณนั้น แต่ค่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับ ขอพักก่อนแล้วกัน ครับผม เมื่อกี้เราได้ทำการพักเรียบร้อยแล้วนะครับกินน้ำเสร็จแล้วนะฮะก็เดินทางไปต่อครับผมอีกประมาณ30โลก็ถึงบ้านแล้วนะฮะแต่วันนี้บอกตรงๆนะครับว่า เกือบเป็น100 โลเหมือนกันนะในการที่มาออกทริปวันนี้นะครับที่แล้วนะฮะว่าจะมาลองกับเจ้าจักรยานคันนี้นะฮะที่ผมปั่นแต่ผมให้ดู ตัวเนี้ยเป็น Trinx นะฮะ M600 Pro เนี่ยผมแค่จะลองมาสักประมาณ50โล40-50โลประมาณนี้นะครับแต่เนี่ยคือมันเกินแล้ว นะฮะ ก็โอเคไม่เป็นไรครับ ถือว่า เที่ยวไปในตัวด้วย นะครับผม แต่ตอนนี้นะครับผมแล้วก็เข้ามา ตามสันเขื่อน ที่ทะลุออก เขาระกำนะครับเขื่อนเขาระกำจังหวัดตราดนี่เองนะฮะ เส้นทางก็ประมาณนี้ครับเทปูนตลอดทาง นะครับผมทางไม่ลำบากมาก นะฮะ นี่มีคนปลูกทุเรียนด้วย นะครับผม ห้อง ครับ <laughs> ทุเรียนเพียบเลย นี่นะครับ เป็น บ้านที่คนอยู่ นะครับผมแถวนี้นะฮะเขาจะ ซวยพวกผลไม้นะครับผมแต่หลักๆนี่คือทุเรียน นะครับ ตอนนี้นะครับก็เที่ยงครึ่งแล้ว นะครับผม นี่ครับ แปลงทุเรียนสวยงามนะฮะเขียวขจีดี เดี๋ยวเรา ไปข้างในอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นถนน ลูกรังแล้วนะครับผม ก็ ธรรมชาติมากๆเลยนะฮะแถวนี้ตรงเนี้ยนะครับ คือเขาเอาน้ำ จากเขื่อนเขาระกำนะฮะที่ผมกำลังจะไปเนี่ย เอาไป รดน้ำดูดน้ำขึ้นมานี่แหละ นะฮะมา ตอนนี้นะครับเราก็ เข้าสู่ทางฝุ่นนะครับผมทางลูกรัง นะฮะ ไปยืมรถเขามาทดลองดูนะฮะบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ไม่เสียเวลาไปยืมด้วย นะฮะจะได้รู้ครับว่าตัวนี้ปั่นเป็นอย่างไรนะครับผม มา ครบหมดนะฮะวันนี้ทั้งปีนเนินนะครับเขาชันๆแต่บางจุดผมก็ไม่ได้ถ่ายนะฮะเพราะผมถ่ายคนเดียว นะครับผมแล้วก็ มาทางแทร็กนะครับผม เนี่ยลองผ่านดูซิว่าเป็นยังไง เนี่ยโช้คมันนิ่มนะ แต่โช้คน้ำมันนะครับผมเป็นโช้คสปริง ไม่ใช่โช้คลมนะแต่ว่า ให้ความ นิ่มพอควรนะฮะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับผม ตรงนี้นะฮะก็ทำโคกขึ้นมา ปลูกทุเรียนต่อเนินแล้วนะครับเดี๋ยวถึงเขื่อนเขาระกำแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะ เมื่อกี้นะครับผม ได้ปั่นทาง แทร็กมานะฮะด้านนู้น นะครับผมด้านข้างหลังผมเนี่ยนะฮะ มาก็ ระยะทางก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะฮะโอ้ยเหงื่อเข้าตา ส่วนรถของพี่อ้น นะฮะสภาพดีมากเลยแต่ของผมนี่ เลอะเกลี้ยงนะฮะ <laughs> สายโหดนะ นี่ดูของพี่อ้นดิ นี่ของผม โหเละเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำเขาละกำนะครับผมอยู่ข้างบนเขื่อน นะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง นะครับก็ กลับบ้านกันนะฮะอีกไม่กี่กิโลนะครับก็ถึงบ้านเราแล้ว นะครับ อันนี้นะฮะก็เป็น บรรยากาศข้างหลังผม ว่างๆมานั่งตกปลาดีกว่าเนาะพี่อ้นเนาะ มีกุ้งเยอะนะเนี่ย ครับและตอนนี้นะครับก็ผมกับพี่อ้วนก็เดินทางกลับกันนะครับพักผ่อนนะฮะ ตอนนี้คือคิดถึงที่นอนอย่างเดียว <laughs> เริ่มเหนื่อยเริ่มล้ากันแล้วนะครับ ไปกลับบ้านกันเลยดีกว่า ที่แรกผมจะเอาoppo มาถ่าย แล้วทีนี้มัน ภาพมันไม่นิ่งไงแต่ถ่ายรูปสวย เดี๋ยวเราลงทางนู้นกันดีกว่าพี่อ้วน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะฮะ
เรียบร้อยครับ มาแล้ว
คลิปหน้าถ้าชอบคลิปหน้านะฮะก็จะพาไปแบบนี้นะครับถ้าชอบ เนาะถ้าพี่อ้วนชอบก็ผมก็จะพาไปอีกนะฮะ
อืม ไป
วันนี้ก็จัดไปประมาณกี่โลเนี่ย
โอ้ย
ประมาณ80โลนะ
ได้
80โลได้นะฮะ
ได้
ที่แรกแค่จะไปลองTrinx นะฮะ M600 Pro แต่ว่าที่แรกคิดอยู่แล้วว่าจะไปลองสักประมาณ 40-50 โลแต่วันนี้โอ้โหมันเกินคาดจริงๆนะฮะ แล้วบรรยากาศก็เต็มใจให้เราไปด้วย
8 9 10 11 12 3 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงชั่วโมง คิดรอบ ชั่วโมง2 ชั่วโมง20 โลอ่ะ
ก็เราไปก็ไปกันเรื่อยๆเนาะ
แต่นี่ โอ้30เนี่ย
อืม
6 ชั่วโมง
<laughs> เวียน
80 กว่าโล
ใช่
นาทีละ80 กว่าเนี่ย
ใช่ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ บอกมานะฮะก็จะได้ พาไปต่อนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย